สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้เด้อค่ะ ตาสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตเลี้ยงงัวของพ่อในยุคปัจจุบันเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อมีภารกิจในอำเภอเด้อจ้า ตาได้มาเฝ้างัวเบิดมื้อ พอพ่อกลับมาพ่อก็ไปตัดหญ้าอยู่ทุ่งนากับแม่สองคนเด้อจ้า ตาก็ได้มาเฝ้างัวแล้วก็ไปหาหน่อไม้มาต้มถ่าพ่อกับแม่จ้า ตัดมาแล้วก็สิแก่มาให้งัวกินเด้อจ้า งัวก็สิถ่าอยู่ในลวดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงฤดูทำนาจะบ่ค่อยมีหม่องเลี้ยงเด้อจ้า เฮาจะใช้วิธีการตัดหญ้าเอาเด้อจ้า หญ้าที่พ่อกับแม่ตัดมามื้อนี้ เป็นหญ้าธรรมชาติเด้อจ้า บ่แม่นหญ้าที่ปลูกไว้จ้า เพราะว่าหญ้าแพงโกลากับหญ้าใน พ่อกับแม่ได้ตัดให้ ได้ปล่อยกินตั้งแต่มื้อนั้นที่ตาเอาคลิปลงแล้วเด้อจ้า ในช่วงฤดูฝนจะบ่ค่อยมีพื้นที่เลี้ยงงัวเด้อค่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องเฮาก็สิใช้พื้นที่ทุ่งนาปลูกข้าวเฮ็ดข้าวไว้กินเด้อจ้า พ่อจะใช้การตัดหญ้าให้งัวกินเอาเด้อจ้า เหตุผลที่เอาเปลมาแบกหญ้า หญ้าจั่งบ่ซ้ำเด้อจ้าพี่น้อง เวลาเฮาเอามาให้งัวกิน หญ้าก็สิบ่บูบเด้อค่ะ หญ้าก็ยังจะอยู่ในสภาพเดิมคือเก่าค่ะพี่น้อง พ่อเอามาแล้วก็สิมาให้งัวกินจ้า มื้อนี้ได้มารถกระบะหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเฮาใช้วิธีการปล่อยไปเลี้ยงเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้คนส่วนมากจะบ่ค่อยปล่อยไปเลี้ยงแล้วจ้า ส่วนมากจะมีการตัดหญ้าให้กินเอาเด้อจ้า บ่ค่อยได้ปล่อยไปเลี้ยงจ้าพี่น้อง จากงัวบ้านๆ กลายมาเป็นงัวลูกผสมเนาะค่ะ ใส่พ่อบราห์มัน พ่อชาโลเล่เนาะค่ะ แล้วแต่มักเด้อจ้าพี่น้อง เฮาสามารถเลือกพ่อพันธุ์ได้ตามใจชอบเลยจ้า ทุกมื้อนี้ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป วิวัฒนาการก็ดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่กี้ก็ใช้เกี่ยวเกี่ยวหญ้า เดี๋ยวนี้ก็มาใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะ เอารถยู้ๆ เอา ซุมื้อนี้เฮาก็มีรถแก่เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ลำบากเนาะจ้ะ ถ้าเฮารู้จักการวางแผนที่ดี เฮาก็จะบ่เมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมีเวลาว่างหลายเนาะค่ะ เฮาจะได้มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น ถ้าเลี้ยงงัวอย่างเดียวไปบ่รอดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาต้องมีรายได้หลายๆ ทางเด้อจ้า ตาก็จะอัดฟางแหน่ พ่อก็จะเป็นหมอวัวผสมเทียม แล้วก็ฉีดยาดูแลรักษาวัวควายของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาต้องมีเงินหลายทางเด้อค่ะ เฮาจั่งสิไปรอดเด้อค่ะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันสูง ทุกมื้อนี้อิหยังก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะค่ะ งัวในคอกเป็นงัวที่เป็นงัวลูกในคอกเด้อจ้า บ่ได้ซื้อเขามาเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าราคาแพงก็จะโชคดีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาขายหน่อยเฮาก็สิได้หลายเนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้ราคาก็บ่ปานใด เฮาก็เลี้ยงไว้เนาะจ้าพี่น้อง ส่วนมากก็เฮ็ดเป็นเงินเก็บเฮาไว้เนาะค่ะพี่น้อง ยามลำบากมา เฮาก็สามารถไปขายเป็นเงินได้เนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่สิไปปล่อยไปเลี้ยงนำโคกนำป่าเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ปล่อยไปเลี้ยงแล้วเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องรู้จักวางแผนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาสามารถใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ดึงน้ำจากใต้น้ำมาใช้ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากคนเลี้ยงวัวซุมื้อนี้เพิ่นก็สิปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเกี่ยวหญ้าเอาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปหาอยู่ทางอื่นคือแต่ก่อน วิถีชีวิตบ้านๆ หากินตามฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้อง ยามนี้ก็หาเห็ดหาหน่อไม้เนาะค่ะ ก็ลดค่าใช้จ่ายลงได้บ้างเนาะค่ะ คนอีสานบ้านเฮาหากินแบบง่ายๆ เพราะแต่พ่อแต่แม่พากินเนาะค่ะพี่น้อง กินหน่อไม้ กินเห็ด กินปู กินปลาตามที่เฮาหาได้นี่ละเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อลดรายจ่ายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ทุกมื้อนี้ของทุกอย่างก็แพง อาหารแต่ก่อนนี่ถือเงินไป 500 เฮาก็ได้ไปตลาด เฮาก็ได้กินอาหารหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวนี้เงินก็ ของก็แพง ซื้อได้ก็บ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ไคอยู่ค่ะ โชคดีอยู่บ้านเฮาหากินได้เนาะจ้ะพี่น้อง อยากกินหน่อไม้ก็ย่างเข้าป่า อยากกินปลาก็เอาแหไปหว่านเนาะค่ะพี่น้อง มีห้วยมีหยังให้หากินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง การได้อยู่บ้านนอก ได้อยู่กับพ่อกับแม่ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งจ้า สวัสดีค่ะ